วันนี้เรามาด้วย รูปไฟเครื่องยนต์ขึ้นนะคะ เราก็มาหาพี่ช่างกันนะ พี่ช่างเขาทำการเช็คให้เรานะคะว่าเกิดจากอะไรตรงไหนในระบบเครื่องยนต์ของเรานะ ตอนแรกเราก็ตกใจมากเลยนะว่ารูปเครื่องยนต์เราขึ้นนะ อืม พี่ช่างเขาก็ทำการเช็คให้เรานะคะว่าเป็นตรงไหน อ่า สรุปได้แล้วค่ะ เป็นที่ตัว อ่า EGR นะคะ EGR เป็นพวกตัวกรองไอเสียนะ ของระบบเครื่องยนต์นะคะ มันน่าจะสกปรกหรืออุดตันนะ พี่ช่างเขาว่าอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วพี่เขาก็ทำการแกะแกะแกะเลยจ้า เพื่อจะตรวจสอบว่ามันใช่จุดนั้นไหมนะ เราก็รอลุ้นไปค่ะ บอกเลยนะคะว่าการแกะนี้ไม่ได้ง่ายๆนะคะ เราเป็นผู้หญิงนะ เราไม่น่าจะทำเองได้ คือเราดูใน YouTube ในช่องไหนๆมานะว่ามันสามารถจะทำเองได้ง่ายๆนะ สำหรับเราเราว่าไม่ง่ายเลยนะคะ ดูสิ แค่น็อตเขาก็ต้องใช้เครื่อง อ่า ปะหมุนออกแล้วนะ ไม่สามารถจะใช้มือเปล่าได้เลยเนาะ เห็นพี่เขาแกะแล้วเราก็เออ เรามาถูกทางแล้วที่เรามาหาช่าง ยังคงแกะอยู่ค่ะ แกะวนไปนะ แกะไปเรื่อยๆ ตอกตัวนั้นตอกตัวนี้ซึ่งเราดูแล้วจาก skill เราทำเองไม่ได้แน่นอนค่ะเพื่อนๆ นี่จ้ารูปที่เราแกะออกมาทั้งหมดทั้งหมดสามชิ้นนี้เลย โฉมหน้าของตัวกรอง EGR นะคะ โฉมหน้าเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมตัวเองเขม่าดำๆเต็มเลย เขาบอกว่าที่จริงมันไม่ใช่สีนี้นะ มันดำมากเลย มันก็เลยทำให้ระบบการ เอ่อ กรองท่อไอเสียมันอุดตันนะ แล้วเครื่องมันจะเผาผลาญไม่สะดวกนะ ตอนนี้เขาทำความสะอาดท่อ EGR ให้เราแล้วนะ ขาวไหมทุกคน ใสแล้วเนาะ ไม่ดำเหมือนเดิมแล้ว เตรียมประกอบคืนจ้า ไม่ใช่ง่ายๆเลย เราให้กำลังใจพี่เขาสุดๆ ยืนถ่ายอย่างเดียวเลยจ้า บอกพี่เขาแล้ว ขออนุญาตพี่เขาแล้ว ว่าถ้าใครจะทำเองก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ประกอบคืนวนไปจ้า สู้ๆนะคะพี่ ประกอบเสร็จแล้วจ้า ก่อนที่จะใส่ฝาครอบเครื่องรถยนต์นะ เดี๋ยวพี่เขาจะไปเช็คก่อนว่าใช้ใช้ได้แล้วหรือยังนะจ๊ะ เช็คเช็คเช็คจ้า ทุกคนสัญลักษณ์รูปเครื่องสีเหลืองมันหายไปแล้ว เย้ เย้ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ